สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หม่องนี่อีสานนะครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆอยู่กับธรรมชาติเลยครับ หลังจากเมื่อวานนี้มาใหญ่เข้าสากแล้วพี่น้องมาพ้อสวนเจ้าของกับปลูกถิ่มไว้แต่โดดนั่นแหละครับ มัน กำลังสิเริ่มเป็นผลผลิตเนาะครับเนาะ อาจจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งด้วยครับนี่เป็นโครงการ เกษตรแปลงน้อยครับเฮ็ดไว้ถ้ากินเองนี่ล่ะพี่น้อง บ่เคยปลูกผักปลูกมีนำเพิ่นจักเที่ยก็เลยลองเบิ่งครับเห็นไทบ้านเพิ่นฮ้อนฤดูกาลเพิ่นพากันหาปลูกเนาะครับนี่ หม่องนี้อีสานก็เลยได้ทดสอบนำเพิ่น อันนี้เป็นหมากบวบเลยครับปลูกไว้ ซื้อมาซองหนึ่งจะว่าพันอย่างบุพี่น้องได้ สี่หลุม หลุมละสี่ต้นมันตายยังอยู่ต้นเดียวนี่แหละครับนี่แต่ว่าห้อยแมงอหย่างมาเจาะมัน นี่ครับมันยังเงาอยู่ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ แมงเจาะมันบ่ได้เกิดจากเทียครับแต่ว่าตอนอัตราการเกิดเนี่ยเกิดดีดีครับเกิดดีโพด อันนี้ก็เป็นหมากงูหิวบวบงูซื้อมาซองหนึงคือกันได้สี่หลุมคือกันครับนี่ เหลือรอดอยู่สองต้น แมงมันมากหลายพี่น้อง นี่ ก็เป็นบวบงูคือกันนี่ครับงูงิ้ว แต่ว่าที่แน่ๆนี่ครับใกล้สิได้กินแล้วก็คือนี่ครับเบิ่งพี่น้อง เป็นข้างแตงข้างถั่วครับ ปลูกพร้อมกันนี่ครับแตงกับถั่วแต่ว่าถั่วนี่บ่ได้เด็ดยอด แตงนี่ได้เด็ดยอดนะครับเป็นแตงล้านแตงข้างเขานี่แหละครับเริ่มเป็นหน่วยแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่ เริ่มที่ได้ผลผลิตแล้วครับนี่หน่วยนี่พอเก็บแล้วครับนี่ มือใหม่แล้วบ่เคยปลูกจากเทียดอกพี่น้อง ผมอยากปลูกกินเองครับก็เลยลองเบิ่ง แต่ว่าพันธุ์อย่างบุครับจำบ่ได้ แต่ว่าอัตราการงอกการเกิดของเพิ่นนี่ดีคักครับนี่ เกิดแทบทุกเมล็ด ถั่วคือกันครับถั่วซื้อมาซองหนึ่งนี่ปลูกบ่เบิดเลยครับนี่ ต้องเอาไปเพิ่นปลูกนำนี่ครับเบิ่งเดี๋ยวสิพาหมุนเบิ่งเบิ่งแตงก่อนเนาะ ซองหนึ่งได้ครับนี่ผมเหน็บ ปลูกแบบง่ายๆครับพืชสวนทุกอย่างที่ในสวนผมนี่ คนปุ๊บปุ๊บเอาไหน ไว้แล้วก็จัดการเลยครับเอาไหนเหน็บๆเลยบ่ต้องไปเพาะช้ำไปหยังคือเพิ่นหรอกครับนี่เบิ่ง โครงการที่ปลูกแบบปลอดสารพิษเบิ่งมันสิได้กินบ่พี่น้อง นี่แมงเต่าทองมาแล้วนี่ นี่ครับเบิ่งโอ้หอยมันกิน เพราะแถวนี้คนบ่ค่อยปลูกครับมันก็เลยบ่ทันหูที จะเริ่มมาแล้วพี่น้องนี่สิปลอดสารได้บ่ครับพุ่น เป็นแตงนี่ครับเบิ่งหน่วยแตงผมหน่วย เลยบ่งามพี่น้องเฮ็ดอปอแอแปะอยู่ <laughs> นี่ครับเป็นดอกมันดูพี่น้องเห็นดอกบ่ นี่ดอกตัวเมียเลยครับมีหน่วยนี่นี่ พี่น้องรู้จักบ่ดอกตัวเมียดอกตัวผู้ นี่ครับที่มีหน่วยน้อยๆติดมาพร้อมนี่เขาเอิ้นดอกตัวเมีย นี่ครับ นี่จังซี่ มีหน่วยเล็กๆ ดอกตัวผู้บ่มีเด้ครับ นี่จังซี่ดอกตัวเมีย เห็นบ่ครับ นี่ ดอกตัวเมีย ดอกตัวผู้มันสิเป็นดอกไปเลยบ่มีหน่วยเด้อครับ นี่ เป็นจังซี่ บ่มีหน่วย หน่วยน้อยนะบ่มีครับ นี่ครับ นี่ เป็นตาได้กินอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เบิ่งเอาเบิ่งถั่วนี่ ถั่วฝักยาวนี่รู้สึกว่าสิติดดีดีเลยครับนี่ แพ็คคู่ แพ็คคู่ แพ็คคู่เลย ถั่วนี่จำได้ชื่อพันธุ์อยู่ครับ เพราะว่าพันธุ์ลำน้ำพอง 2 พะนะพี่น้อง จักว่าได้จักมื้อแล้วบุ เกิดทุกเม็ดคือกันครับนี่ ปลอดสารคือกันครับนี่ แต่ว่ามันสิบ่รอดแล้วปลอดสารเนี่ยพี่น้อง พี้ครับหน่วยมัน อันนี้เป็นหน่วยแรกได้หน่วยเดียวครับ ต่อมาก็เป็นคู่เบิดเลย ออกลูกเป็นคู่เป็นคู่ ใกล้สิได้เก็บผลผลิตแล้วล่ะครับนี่ เน้นกินเอง ข้างก็หาไม้ไผ่นำฮั้วนำสวนนี่แหละครับ เบิ่งพุ้น เป็นหน่วยเบิดแล้ว ข้อขึ้นยาวๆ พุ้นพี่น้อง กำลังเริ่มเป็นดอก แต่ว่ามดก็มาแล้วเด้พี่น้อง เบิ่งพุ้น มดดำนี่มันจะเป็นอุปสรรคต่อดอกอันนี้บ่พี่น้อง เบิ่งมดดูพุ้น นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มีมดครับ มันก็มีขี้บ้งขี้หยังอยู่เด้พี่น้อง สิได้กินจักรอบบ่บุญนี่เบิ่ง มันมีขี้แมงบ้งแล้ว นี่ครับเห็นบ่ มีมดพร้อม สินำพาเชื้อราเชื้อหยังมาให้ผมแล้วพี่น้องนี่เบิ่ง นี่ครับ ถั่วสวยๆ แต่ว่าจี้มื้อสิได้เก็บแล้ว ปลูกแบบบ่เบิ่งหยังเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าได้ใส่ปุ๋ยเทื่อหนึ่งอยู่ตอนมันออกอุ่มใหม่ พวกกำลังเฮ็ดค้าง ก้นง่ายๆ น้ำก็ได้หดสองเทื่อครับ นอกนั้นฝนตกตลอดเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีก ทางในก็มีอีกอยู่ครับ นี่ มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ครับ ที่ผมปลูกไว้ เน้นกินเองอย่างละต้นสองต้น ปลูกไว้ข้างทางนี่ครับ นี่มีแต่คนว่าพี่น้องสิบ่เอาไปกินเบิดเลยนะพี่น้อง ต้องวัดใจเบิ่งแน่เนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นไฮ่นาข้าว ปูนครับ เบิ่งเอา ฉีดยาไว้ ตายแน่บ่ตายแน่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ผมปลูกไว้หลายอย่างอยู่ครับ หลายอย่างหลายแนว พอดีมาชมยามมื้อเช้ามันบรรยากาศดีครับ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำ บรรยากาศธรรมชาติเป็นครึ้มๆ คือฝนสิตกนี่ละมื้อนี้ นี่ครับเบิ่ง ในหนองน้ำก็สิเลี้ยงปลาพร้อมเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่ น้ำยังไหลอยู่เลยครับ นี่เบิ่งเอา น้ำยังไหลอยู่เลย ปิดบ่ทันได้ครับน้ำ ฝนตกแทบทุกวัน เฮ็ดข้าวพร้อมครับ เฮ็ดอ้อยพร้อม นี่ครับอ้อย ก็ได้มีรายคือต่อนำเพิ่น นี่ครับมาเบิ่ง อันนี้ก็เป็นมัน 5 นาทีแล้วครับนี่ พุ้นละไปถ่ายคลิปเพิ่นทั้งอำเภอคอนสารเพิ่นให้มาครับ เป็นได้กินปีนึงแล้วครับนี่ อันนี้ก้นหัวออกแล้วมาเหน็บใหม่เป็นพันธุ์ก้านแดงครับ เนื้อสีเหลืองๆเด้อครับนี่ คนกินหัวแล้วก็เอายอดเอาปลาให้ปลากินนี่ครับ โยนลงไปปลากินดีๆเด้อพี่น้อง นี่เราก็ไปเบิ่งกันครับว่าผมปลูกหยังแน่ นี่เป็นหมากแตงนี่พี่น้องเห็นต้นหมากแตงบ่ <laughs> ปลูกแบบธรรมชาติครับนี่ มีอยู่นำป่าที่ล่ะ เป็นมะเขือ มะเขือนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลูกยากแท้เด้มะเขือ เบิ่งมดกินยอดเบิดแล้ว ต้นนี้มดกินเบิดเลย ปลูกมะเขือเจ็ดแปดต้น มีสามสายพันธุ์ครับ เป็นพันธุ์เปาะแหน่หน่วยกลมๆ แล้วก็เปาะหน่วยยาวๆ ลีๆ แล้วก็เป็นพันธุ์เขียวลายนะพี่น้อง นี่ครับเบิ่งมดมากินเบิดเลยพุ้น มดกัดยอดมัน มันกินเพลี้ยแป้งเนาะพี่น้อง เพิ่นว่านี่ ตายเบิดแล้ว สิได้แหบบ่บุครับนี่ เบิ่งเอา นี่ครับหน่วยมัน นี่หน่วยนี่พอเก็บแล้วนี่ นี่ครับ เก็บสดๆ ไปเลยนี่ นี่ครับหน่วยมัน หน่วยลีๆ ครับ มีแบบหน่วยกลมๆ พร้อมเด้พี่น้อง ต้นนี้เป็นหลายหน่วยอยู่นี่ ไว้ได้เก็บมื้อลุน นี่ต้นนี้เป็นหน่วยเขียวๆ เขียวๆ ลายๆ นี่พี่น้องเห็นบ่ หน่วยน้อยมันเขียวๆ ลายๆ แล้วก็มีหมากพริกครับ ปลูกพริกนำสี่ต้นของบ่ใหญ่จากเทื่อเหลียงก็ห้อยอยู่พี่น้อง ฝนตกดีหลาย ก็มีแตงไทย แตงไทยก็จำชื่อพันธุ์บ่ได้หรอกครับ นี่กำลังเป็นหน่วย ตรงปกอยู่ครับ เป็นซี่ละ หน่วยปุ่มๆ นี่ เบิ่งในซองมันเป็นหน่วยปุ่มๆ ครับ นี่เบิ่งเอานี่ ปลูกแบบจักว่าเหง้าอยู่ไส ใส่ปุ๋ยก็บ่ถืกพี่น้อง มีแต่หญ้า หญ้าหลายโพด ปลูกเน้นธรรมชาติเนาะครับ เบิ่ง ได้กินต้นละหน่วยก็เอาแล้วครับ นี่ต้นนี้ก็ได้สองลูก นี่ครับ เบิ่งเอาสองลูก แต่นี่ก็ปลูกยากอยู่เลยครับ เบิ่งจะว่าฮอยแมงหยังมากินแนวพวก ใบสอยเบิด ช่างมันทนเนาะพี่น้อง กินหน่วยมันดอก นี่ก็ใส่ปุ๋ยเทื่อหนึ่งคือกันครับนี่ ใส่ปุ๋ยสูตร 15 ครั้งหนึ่งพอ รอเก็บลูกเลยบัดนี้ มันขับหกบ่ ตัดหญ้าก็ตัดบ่ได้ดอกเด้อนี่ ตัดจั่งใดบุ ปลูกอยู่คูสระเด้ครับนี่ คันแทนานี่ นี่เบิ่งเอาพุ้นนา เบิ่งไฮ่เบิ่งนายามมื้อเช้าก็พ้อบรรยากาศดีๆ ข้าวก็เหลืองห้อยๆ อยู่พี่น้อง ใส่ปุ๋ยก็บ่กินปุ๋ย จักมันเป็นหยัง นี่ครับต้นหนึ่ง บ่มีระยะดอกเด้อพี่น้องนี่ หมากแตงอันนี้ก็เกิดดีเด้อครับ เกิดแทบทุกต้น สองหนึ่งอะผมใส่หลุมละเป็น 10 ผมได้หลกถิ่มนี่ นี่มันเป็นโรคแล้วพี่น้องนี่ โรคเชื้อรา โรคอีหยังเพิ่นล่ะครับ แนวปลูกแบบบ่มีความรู้เนาะ คิดอยากปลูก ปลูกซื่อๆ เด้พี่น้องนี่ นี่อีกขุมหนึ่ง นี่ก็เป็นโรคไปแล้ว มันเป็นหน่วยเลย เป็นแต่ดอก นี่ต้นนี้เป็นหน่วยแล้วครับนี่ อัตราการงอกก็เกิดดีเด้อครับนี่ ถือว่าตรงปกนั่น มีแมงมาเจาะแล้วเห็นบ่ครับ แมงบ้งกือเด้บุครับ กินยากคือกันเด้อ บักแตงนี่ก็ได้ แตงไทยครับ แตงไทย นอกจากแตงแล้วก็มีโมด้วยครับ แตงโมด้วยเนี่ย พี่น้องเห็นบ่ แตงโมนี่ก็จักว่าอีหยังกินแน่บุ พุ้น พุ้น แมงเจาะเต็มอยู่ เป็นพันธุ์ซอนย่าครับ พันธุ์ซอนย่านี่มีลูกแล้ว ต้นละหน่วย พุ้นยอดมันสิเดลงสระพุ้นพี่น้อง แบบบ่ได้พิถีพิถันนี่อย่างนี้ครับนี่ ออกหน่วยใดมาก็คือเอาไว้เลย นี่แล้วก็มีกล้วย ยามแม่เราปลูกไว้ ปีนี้เป็นสองเคียครับนี่ เห็นออกหวีแล้วสองเคีย นี่ก็เป็นแตงโม มะละกอครับ มะละกอก็ซื้อนำท่านผู้ชมมาไปถ่ายคลิปเพิ่นมา ซื้อมาสองต้น ยังต้นเดียวนี่พี่น้อง ปลูกได้ 2 ปีแล้ว ได้ส่ำนี่ล่ะ พันธุ์อย่างบุญบ่ใหญ่ เพิ่นว่าฮอลแลนด์ลูกผสม นี่ก็เป็นแตงโมเด้อครับ หน่วยมันอยู่ไสพี่น้อง คือบ่มีหน่วย มีแต่เคีย โอ้ นี่หน่วยน้อยมัน โอ้ บ่เห็นหน่วยบักแตงโม นี่ครับ เบิ่งหน่วยมัน <laughs> ไม่สิเหยียบ พันธุ์ซอนย่าครับ แตงโมนี่ก็เป็นโรคหลายเด้พี่น้อง ห่างที่เป็นหน่วยแล้วมันก็สิเป็นดำๆ เป็นจุดตายไปเลย พ้ออยู่มื้อวานนี่ครับ หน่วยหนึ่ง นี่ครับ โอ้ เคียนี่ก็งาม แต่ว่าคือบ่มีหน่วย โอ้ย จักไม้กันสั่นผมเป็นจั่งใดดอกพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ เป็นตามีหน่วยอยู่เด้นี่ครับ แต่ว่าหน่วยมันอยู่ไส โอ้ แตงโมนี่ก็สิคือได้กินอยู่ดอกครับ ซ้อมเบิ่ง นี่ครับ ทางย่างผมแท้ๆ นี่ นี่หน่วยหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ นี่ แตงโมพันธุ์ซอนย่าครับ ไปครับนี่ เกษตรพอเพียงเกษตรกินเองเป็นซี่ละ มะพร้าวต้นนี้นี่ปลูกได้2 ปีแล้วเลยพี่น้อง ตายแรกของก็ขึ้น มะพร้าวแล้วบ่แล้วเลยครับยังอีกโตนึงครับนี่ นั่นก็คือมะระครับ อันใดเจ้าของมักก็เลยปลูกก็ซื้อได้พี่น้องนี่ไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหลายก็เลย เพิ่นว่ามันขาดตลาดก็เลยลองปลูกเบิ่ง อันนี้ก็ปลูกยากเลยครับนี่ปลูกยากแท้ๆพี่น้อง ปลูกมาปุ๊บมีแมงมากินเลยครับขนาดว่าเป็นไม้ขมเลยครับ มันก็ยังมีแนวมากินอยู่ นี่ครับเริ่มเป็นดอกแล้ว มะระนี่ปลูกลุ้นมูจากน้อยเนี่ย อันนี้ซองหนึ่งนะครับนี่ซองหนึ่งได้16เมล็ด ปลูกอย่างละ2ต้นก็เกิดหลุมละต้นอยู่ครับนี่ อัตรางอก 60% พุ่นละครับได้เท่านี้ละ พุ่นครับ แต่ว่าโรคแมลงมักขนาดเลยครับนี่เบิ่งเอา ใบสวยเบิด เป็นมะระกินที่เพิ่นกินกับก๋วยเตี๋ยวแม่พี่น้องก็เลยลองเบิ่ง นี่ครับเบิ่งเอา เพิ่นว่ามันปลูกยากมันขาดตลาดผมก็เลยลองเบิ่ง เบิ่งแนวโน้มเรายากจังเพิ่นว่าล่ะครับพี่น้อง พวกศัตรูพวกแมลงมันมักหลายบ่ ว่ามันสิขมๆพืชแมลงบ่มักบ่แม่นเลยครับนี่เบิ่งนี่ นี่จังโตเนี่ยมันดูดเกสรดอกมันแล้วนี่ครับแมงอย่างบุญนี่ นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง เขาเอิ้นแมงหยัง แล้วก็เป็นใบเป็นจุดเป็นจุดแมลงมากหลาย เห็นว่าขมๆจังซี่ครับเห็นบ่ โรคแมลงรุมเร้าขนาดเลย นี่ครับผมถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับนี่ สวนเกษตรเน้นกินเองครับเพื่อความชัวร์ ว่าที่ได้กินผักปลอดสารพิษ แถมที่ปลอดได้บ่พี่น้องนี่จะบ่ได้ฉีดยาอยู่หรือเบิ่งเนี่ย ถือว่าอีหยังไม่กินแน่บุพวกสวยเบิดใบมันนะ ให้ต้นละหน่วยก็เอาละเนาะพี่น้องมือใหม่ถือว่าสำเร็จแล้วครับปลูกมะระได้กินหน่วย นี่ละถ่ายคลิปมาก็มีพืชหลายอย่างหลายแนวให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้องครับนี่ บ่ค่อยได้ออกบ้านครับฝนตกมันครึ้มดีๆมื้อนี้ก็ครึ้มคือเก่าล่ะ เลยมาถ่าย เกษตรแปลงน้อยเกษตรกินเองนี่ครับเบิ่ง <laughs> ปลูกอยู่คูสาปลูกอยู่นา พอได้มาเลาะเบิ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ พวกนะครับปลากระบ่อนดีๆ พอได้มาชมไฮ่ชมนาเจ้าของครับว่าเบิ่งบรรยากาศเศร้าๆเนาะพี่น้องเนาะอากาศดีก็สิออกเลาะไปทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าละเอาสำหรับคลิปนี้ก็โดนเอาละพี่น้องสิเข้าบ้านก่อน ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แล้วค่อยพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ